อ่ามาถึงคำถามในเรื่องของช่วงของเราบ้างดีกว่าน้ำมาจอผุดนะคะอ่าแนว
เออ <laughs>
อ่าอยากจะถามพี่แยมสักนิดนึงค่ะว่าพี่แยมคิดยังไงกับคำนี้ค่ะน้ำมาจอผุดเพราะว่าเอ่อเมื่อสถานการณ์น้ำท่วมที่ผ่านมาเนี่ยบางคนเนี่ยเขามีจิตอาสาจริงๆออกมาช่วยกันเนี่ยค่ะแต่ว่าหลายๆคนมองว่าเอ๊ะหน่วยงานหรือว่าองค์กรต่างๆที่ออกมาเนี่ยคือเป็นการแสวงหาผลกำไรทางอ้อมหรือเปล่าถือโอกาสสร้างภาพลักษณ์ให้กับองค์กรหรือเปล่าอะไรเงี้ยค่ะพี่แยมมองตรงนี้ว่ายังไงบ้างคะ
ค่ะ
ในสถานการณ์น้ำท่วมนะคะก็จริงๆแล้วพี่ว่ามันเป็นปรากฏการณ์ใหม่ของของสังคมไทยนะคะที่ เหตุการณ์น้ำท่วมปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ นี่มันทำให้เห็นกระบวนการของการ ทั้งการทำข่าวการทำงานของภาครัฐภาคเอกชนภาคประชาชนหรือตัวของผู้ประสบภัยเองที่ที่ได้มีประสบการณ์ในการเรียนรู้อะไรร่วมกันแล้วก็เกิดอะไรขึ้นใหม่ๆโดยเฉพาะบนหน้าจอโทรทัศน์ จอโทรทัศน์หรือว่าสื่อมวลชนไม่ได้มีหน้าที่แค่การรายงานข่าวเพียงอย่างเดียวแล้วแต่สื่อมวลชนหรือว่าทีวีทุกช่องเนี่ยก็เปลี่ยนบทบาทตัวเองจากแค่รายงานข่าวก็มาเป็นผู้ในการลงมือในการช่วยเหลือประชาชนเองบางบทบาทเนี่ยถูกมองว่าเป็นรัฐบาลเสียเองด้วยซ้ำบางคน ผู้ประกาศข่าวผู้สื่อข่าวบางคนก็โอ้โหบางคนก็ถูกยกย่องว่าทำหน้าที่เหมือนแบบเป็นนายกรัฐมนตรีซะเองอะไรเงี้ย
ค่ะ
ก็เป็นเป็นปรากฏการณ์ใหม่ที่ที่ทำให้สังคมเนี่ยได้รู้แล้วว่าต่อไปเมื่อเกิดเหตุภัยพิบัติหรือเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นใครมีบทบาทมีหน้าที่อย่างไรแต่เพียงแต่ว่าบางครั้งมันต้องมีการลองผิดลองถูกกันในบางเรื่องมันอาจจะล้ำเส้นหรือเกินหน้าที่ไปบ้าง
อืม
ค่ะ
แต่พี่ก็เชื่อว่านั่นก็มาจากพื้นฐานของความต้องการที่จะช่วยเหลือจริงๆนะถ้ามองจากมุมคนทำงานในเหตุการณ์ที่ผ่านมาพี่เชื่อว่าเหตุการณ์ปีห้าสี่เนี่ยทุกคนมาจากพื้นฐาน
ค่ะ
ของการเป็นจิตอาสาการต้องการจะช่วยเหลือคนไทยด้วยกันทั้งนั้นแต่
ค่ะ
ค่ะ
แน่นอนในบาง
บางมุม
องค์กรบางมุมเนี่ยเขาก็ต้องต้องทำในสิ่งที่ เกี่ยวเนื่องกับกับ
ค่ะ
background ของเขาอย่างเช่นบริษัทเอกชนเขาก็ช่วยเหลือการที่เขาเอาของมาให้ก็แน่นอนเขาก็ต้องอได้ภาพลักษณ์ขององค์กรืการทำ
อ ม
ซี เอส อาร์ แต่พี่สัมผัสดูแล้วเอกชนที่ช่วยเหลือน้ำท่วมในช่วงที่ผ่านมาก็ไม่ได้แบบ
อืมค่ะ
ซี เอส อาร์ แบบหวังผลกำไรแบบโอเวอร์หรือต้องการที่จะให้สินค้าตัวเองได้รับการ
ค่ะ
ชื่นชมหรือชื่นชอบเขาก็ทำอยู่ในกรอบของ
อืม
อืม
การรับผิดชอบต่อสังคมซึ่งพี่ว่า เมื่อ ทุกคนจะรู้ limit นะของตัวเองว่าสิ่งไหนที่ทำแล้วมันดูดูเกินเกินจากบทบาทของตัวเองแม้กระทั่งสื่อเองในบางครั้งช่องสามเห็นไหม
ค่ะ
ตอนแรกเนี่ยโอ้โหคนก็ชื่นชมศรัทธาแต่พอทำอะไรมากไปคนก็กล่าวหาว่าเออมันสร้างภาพสร้างภาพลักษณ์เลยก็เป็นเรื่องปกติทุกอย่างมันมีถ้ามันมากเกินไปบางครั้งสังคมก็จะเป็นตัวบอกเราเองว่าอ๋อเราควรจะทำอย่างไรให้อยู่ในกรอบที่เหมาะสมแต่พี่คิดว่า
อืม อืม
ทั้งหมดเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องเสียหายเพราะว่าการการช่วยเหลือซึ่งกันและกันการแสดงอ่าใช่ต่อเพื่อนมนุษย์เนี่ยทำไปเถอะทำเยอะๆแต่
ค่ะ มันเป็นสิ่งที่ดีอยู่แล้ว ค่ะ
ทำแล้วอย่าทำให้รู้สึกว่าเขา ทำอะไรช่วยเหลือตัวเองไม่ได้นะ
อืม
นี่คือสิ่งที่พี่พี่รู้สึกว่าพี่ไม่ชอบแล้วก็พี่พยายามที่จะจะไม่ไม่สนับสนุนให้คนไทยหรือว่าผู้ประสบภัยเนี่ยกลายเป็นพวกที่นั่งรอแบมือขอหรือรอรับความช่วยเหลืออย่างเดียวเราไปช่วยเขาแล้วเราทำอย่างไรต้องคิดต่อสักนิดหนึ่งว่าเฮ้ยอย่าไปสร้างนิสัยของการแบมือขอให้อ่าให้เขารู้สึกลุกขึ้นมาช่วยตัวเองหรือถ้าไปแล้วเนี่ยมีมีโครงการไหนมีอะไรไหมที่เออไปแล้วให้ให้เขาเขาเข้มแข็งอ่ะ
อืม นิสัยผิดๆแบบนั้น
ค่ะ
ดีกว่านั่งรอเราเอาข้าวไปแจกซึ่งพี่ก็เจอบ่อยอ่ะบางทีแบบนะเรานักข่าวเนี่ยเห็น
ค่ะ
ค่ะ
เรานั่งเรือเข้าไปพี่ไปทำข่าวนะพี่ไม่ได้แบบเอาของไปแจกไม่ได้เอาข้าวไปให้เพืราะว่า
อ ม
ค่ะ
หน้าที่เราจริงๆคือทำข่าวบางทีนั่งเรือเข้าไปหนึ่งว่าอ่ะมีไหมฐปณีย์มามีข้าวไหมมีถุงยังชีพไหมไม่มีเหรอโอ้
โอ้
เราก็จะเกิดความรู้สึกบางอย่างในใจใช่ไหมคะ
โหอะไรวะอะไรเงี้ย ใจร้ายเนี่ยไม่ดีอ้าว
ค่ะ
คือมันไม่ใช่บางทีเราต้องบอกเขาด้วยว่าฉันเป็นนักข่าวฉันมาทำข่าวฉันเอาข่าวคุณเดือดร้อนอะไรคุณพูดมาแล้วเดี๋ยวหน้าที่ของหน่วยงานราชการน่ะต้องเข้าไปช่วยเหลือไม่ใช่ว่าพอเห็นหน้าเห็นหน้านักข่าวแล้วนักข่าวจะโทรเรียกถุงยังชีพมาให้
อืม อืม
<laughs> นักข่าวจะโทรสั่งข้าวมาให้มันไม่ใช่หน้าที่ของเราตรงนี้สิ่งที่พี่จะจะย้ำแล้วอย่างอย่างอย่างในช่องสามเองในในเราก็แบ่งบทบาทกันชัดเจนฝ่ายไหนที่เขาทำหน้าที่ในการแจกถุงยังชีพแจกข้าวเขาก็จะมีหน้าที่ทำอย่างพี่ไปเจอพี่พี่ไป
ค่ะ
ค่ะ
ทำข่าวพี่ไปเจอหมู่บ้านที่อ๋อเขาบอกเออเขาไม่มีข้าวกินอย่างเงี้ยหรือไม่มีถุงยังชีพจากรัฐไปถึงเราก็เออมีเบอร์ติดต่อไหมเอาเบอร์มาแล้วก็ส่งไปให้ศูนย์ช่วยเหลือเขาก็จัดของส่งไปให้
อืม
หน้าที่พี่คือสื่อกลางแค่นั้นแต่ในบางจุดที่เรารู้สึกว่าเราไปแล้วเราสามารถที่จะหอบหิ้วอะไรไปติดมือไปได้เราก็จะจะเอาไป
ค่ะ ก็ทำเท่าที่พี่ทำได้ค่ะ
อ่า ใช่ พี่ไม่ใช่แบบเป็นทุกสิ่งทุกอย่างอยากได้ส้วมเอาส้วมอยากได้ <laughs> อยากได้อะไรจะเอานั้น
ค่ะ
พี่ให้ไม่ได้
ค่ะ
คือก่อนอื่นเราต้องดูแลช่วยเหลือตัวเองให้ได้
อ่
ใช่
ก่อนถ้าเกิดว่ามันไม่
า
ค่ะ
ได้จริงๆแล้วเนี่ยถึงจะขอความช่วยเหลือคนอื่นนะคะ
ใช่ แล้วไม่ใช่ว่าโอ้โหฉันจะต้องเป็นแม่พระตลอดเวลาอะไรเงี้ยเห็นหน้าฉันแล้วต้องช่วยเหลือในทุกเรื่องแม้ทั้งทุกวันนี้นะโทรศัพท์มา
อืม ค่ะ
มีปัญหาเงี้ยบอกต้องการช่วยนู่นช่วยนี่ช่วยนี่เราก็บอกพยายามที่จะบอกว่าเฮ้ยบางครั้งเนี่ยมันเราไม่ใช่ทุกสิ่งทุกอย่างในสังคมนี้เราก็เป็นแค่นักข่าวที่มีหน้าที่เป็นสื่อเราจะต้องส่งต่อข้อมูลไปให้คนที่เขามีหน้าที่ได้ช่วยเหลืออะไรอย่างนั้น
ค่ะ ค่ะเรียกได้ว่าสอนเขาตกปลาดีกว่าหาปลามาให้เขาค่ะอา
เอออะไรอย่างนั้นแหละ
โอเค
บางทีก็มีโหดนะมีโหด
ค่ะแล้วจากการที่น้ำท่วมที่ผ่านมาค่ะก็จะจะมีประชาชนส่วนมากเลยคิดว่าน่าจะทั้งหมดเลยคือไม่รู้จะทำอะไรไม่รู้จะออกไปไหนก็ได้แต่เปิดทีวีคอยดูสถานการณ์ว่าเอ๊ะน้ำจะลงหรือยังหรือบ้านไหนที่เขายังไม่ท่วมก็จะดูว่าเอ๊ะน้ำมาถึงบ้านเราหรือยังแล้วก็เกิดวิตกจริตค่ะเกิดการ
<laughs> ค่ะ อ่า
กักตุนสินค้าทั้งอาหารทั้ง
แตกตื่นด้วย
อ๋อ
น้ำดื่มค่ะแล้วก็เกิดการอพยพย้ายที่อยู่จนทำให้เกิดปัญหารถติดพี่แยมมองปัญหาตรงนี้ว่าอย่างไรบ้างคะ
โอ้โหพี่ว่าประเทศไทยไม่เหมือนที่ไหนในโลกนะ คือพี่ไปทำข่าวอยู่อยู่ไปตามน้ำมาจากทางเหนือไงแล้วช่วงที่ช่วงที่เราตามน้ำมาตั้งแต่ ภาคกลางแล้วไปเชียงใหม่ลงมาเนี่ยช่วงนั้นคนกรุงเทพก็เริ่มวิตกกังวลแล้วเริ่มเอารถไปจอดบนสะพานเริ่มเอารถไปฝากสนามบินเริ่มไปฝากคอนโดทีนี้
เต็มเลยนะคะ
เราก็เอ๊ะ มันก็มันก็ถูกอะนะแต่ตอนแรกนึกภาพไม่ออกไงพอเข้าเมืองมาพอน้ำเริ่มเข้าปทุมแล้วเริ่มกลับมาตามข่าวในกรุงเทพ โอ้โหอะไรวะเนี่ย
รถจอดเต็มเลย
สะพานแทบจะไม่มีเออแล้ว เต็มไม่แทบจะมีมีที่ที่ให้รถวิ่งแล้วมันก็เจอปัญหาจริงๆณวันหนึ่งเนี่ยเราหนีเราอพยพกันโดยที่เราไม่รู้ใช่ไหมซึ่งซึ่งไม่ผิดหรอกเพราะว่าเราไม่เคยเจอเหตุการณ์แบบนี้กันไปจอดกันเต็มสะพานแต่สุดท้ายพอถึงช่วงวันที่น้ำท่วมจริงๆแล้วพวกที่เอารถไปจอดเนี่ยแทบก่ายหน้าผากเพราะว่าไงบางทีลูกเมียติดอยู่ในหมู่บ้าน
อืม ค่ะ อ
รถืกู้ภัยจะเข้าไปช่วยรถที่ขนถุงยังชีพจะเข้าเอาของไปส่งที่นอนค้างอยู่บ้านไม่ได้เพราะว่ารถทุกคนจอดกันแน่นอยู่บนสะพานโดยที่ไม่ไม่ไม่แบ่งเลน
ม อืม
ไม่แบ่งเลนที่จะเอาไว้สำหรับให้รถที่จะเข้าไปช่วยเหลือหรือรถกู้ภัยเนี่ยเข้าไป
มันเป็นผลกระทบไปเลยทีเดียวนะคะ
เออก็กลายเป็นว่าทุกคนเห็นแก่ตัวเอารถไปจอดแน่นเต็มสะพานโดยที่ไม่รู้ว่าพอวันหนึ่งเนี่ย เกิดเหตุขึ้นมาเนี่ยเหมือนตัวเองติดเกาะอยู่ข้าง
ค่ะ
ค่ะ
ในรถก็เข้าไปไม่ได้ทีนี้เอาไงเออมีบางทีต้องเอาฮอไปหย่อน <laughs> เอาข้าวไปส่งอะไรอย่างเงี้ยแต่พี่เชื่อว่าครั้งนี้ทุกคนเรียนรู้แล้วต่อไปก็รู้แล้วอ๋อรถจอดบนสะพานแบ่งกันได้แต่ต้องแบ่งเลนไว้เลนนึง
อืม
ค่ะ
นะเอาไว้สำหรับรถที่จะเข้าไปช่วยเหลือให้เข้าไปได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมค่ะ
อืม
แล้ว
แต่ก็ประหลาดนะพอถึงวันหนึ่งตำรวจก็มาจับแล้วเอาเอาเอารถเครนมาลาก
เอ่อ แล้วจากสถานการณ์น้ำท่วมที่ผ่านมาพี่แอมคิดว่ามันเป็นการแก้ไขปัญหาที่ตรงจุดแล้วหรือยังคะ
อ่า ก็ ตรงจุดบ้างไม่ตรงจุดบ้างนะเพราะว่าเรื่องนี้เราก็มองว่ามันเป็นเหตุการณ์ใหญ่การบริหารจัดการเนี่ยมันย่อมที่จะไม่ได้เกิดประสิทธิภาพไปหมดทุกเรื่องหรอกใช่ไหมแต่แต่ส่วนหนึ่งที่ ที่มองจากคนที่เห็นภาพของสภาพของปัญหา ก็มองหลายจุดว่ามันก็ถูกต้องนะแม้กระทั่งการที่ ประกาศให้คนในกรุงเทพเนี่ยอพยพนั่นก็เป็นเรื่องถูกเพราะว่ามวลน้ำที่เมื่อปีที่แล้วเนี่ยพี่ตามน้ำอยู่ทางเหนือเนี่ยรู้เลยว่ามหาศาลพี่บินบินตั้งแต่น้ำน้ำท่วมอยู่แถวอยุธยาที่เกาะเมืองยังไม่แตกอ่ะนครสวรรค์โอ้โหเห็นเป็นทะเลอยู่แถวแถวนครสวรรค์อ่ะ
บ้านหนูเองค่ะพี่ <chuckles> หนูตกใจมากเลยเห็นพี่รายงานข่าว
เออ คือ คือคือพี่รู้เลยว่าพี่เห็นแล้วว่ากรุงเทพท่วมแน่ๆเพราะเราเนี่ย ตอนนี้เริ่มเริ่มเหมือนเป็นหมอดูเพราะว่าเราเราเห็นกับตาเพราะว่าตั้งแต่ตอนน้ำท่วมโคราชปีห้าสามนะคือบอกกับตัวเองแล้วบอกกับเพื่อนเลยว่าปีหน้านะจำไว้เลยน้ำท่วมกรุงเทพ
เราติดตามมาตลอด
เพื่อนบอกเอาอะไรมาพูดบอกเออเชื่อกูเหอะเออนะน้ำท่วมแน่นอนแล้วพอช่วงเนี่ยเดือนเดือน
อืม
กันยาปีที่แล้วหรือก็ทำข่าวอยู่แถวภาคกลางก็บอกเพื่อนเลยว่าน้ำท่วมกรุงเทพแน่นะพอวันที่ปากน้ำโพแตก
ค่ะ
ที่นครสวรรค์เขื่อนแตกพี่โทรบอกที่บ้านเลยที่ดอนเมืองบอกน้องชายบอกแม่บอกให้เอาของเนี่ย
เขื่อนแตก
เก็บขึ้นชั้นสองแล้วขับรถลงใต้ไปเลยกลับไปอยู่สงขลาเลย ไม่ต้องอยู่แล้วน้ำท่วมแน่เออคนในหมู่บ้านก็พากันแตกตื่นเอาฐปณีย์ยกของแล้วฐปณีย์เก็บของแล้วจะยังไงเพื่อนอยู่ใกล้เคียงกันดอนเมืองเพื่อนก็เอ้ยมันเก็บแล้วบอกเชื่อเหอะเชื่อเหอะถ้าไม่ท่วมนะให้มาเตะเลยคือแต่ว่าตอนนั้นมันก็เก็บของมันไปซื้อของมาตุนนะมันรอน้ำอยู่สองอาทิตย์จนของตุนหมดมันก็นั่งมองหน้าเมื่อไหร่มันจะท่วมวะ
<laughs> ตอนนั้นสงขลาปลอดภัยที่สุดใช่ไหมคะ
<laughs> แต่ก็อีกสองวันก็เป็นไปตามที่เราคาดจริงๆนะซึ่งบางทีเนี่ยเราเราทำงานเรามองประเมินด้วยสายตาเนี่ยเราก็บอกบอกคนเราบอกกับตัวเองได้นะแต่ด้วยความเป็นสื่อเราก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะไปประกาศ
อ
ให้คนืทั้งโลกหรือคนทั้งประเทศเอ้ยต้องทำตามฉันนะฉันย้ายของแล้วหรืออย่างเงี้ยเราเราจะไม่มีสิทธิ์ไปพูดอย่างนั้นแต่พี่เห็นในส่วนที่ของรัฐบาลเขาประกาศว่า
ม
ให้คนกรุงเทพย้าย มันมันเกิดความตื่นตระหนกก็จริงในช่วงนั้นแต่มันเป็นเรื่องที่เขาควรจะยอมรับความจริงแล้วก็พูดถูกแล้วว่าเมื่อเกิดเหตุการณ์อะไรคุณก็คงควรต้องประเมินในในสถานการณ์ที่มันร้ายแรงที่สุดถูกต้องไหมก็ ที่เหมือนคุณปลอดประสบเขาออกมาพูดนะที่ที่คนว่ากันอะไรเงี้ยก็เป็นเขาพูดถูกแล้วแต่ในภาพรวมของรัฐบาลเขาไม่ยอมรับความจริงในตอนนั้นเองว่า
ค่ะ อืม
มันมันน้ำมันเยอะแต่สุดท้ายเขาก็ยอมรับความจริงหรือแม้กระทั่งเรื่อง Big Bag นี่ก็ได้ผลนะเป็นเป็นการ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 
อืม
แนวบริหารจัดการน้ำที่ถูกแต่มันมันช้าไป
กั้นกั้นน้ำ
ค่ะ
มันทำมาทำช้าอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งตอนนี้หลายหลายคนก็คงจะเริ่มเริ่มศึกษาแล้วก็เห็นแม้กระทั่งการทดสอบน้ำที่จะมีพรุ่งนี้เห็นเถียงด่ากันจริงๆพอพี่ไปลงพื้นที่หรือไปคุยเนี่ยเราก็เห็นจริงว่ามันควรที่ต้องทดสอบในเมื่อมันไม่ได้มีอะไรที่เสียหายแล้วถ้าเราไม่คิดไม่ทำแบบนี้นะเราจะรอให้น้ำมาแล้วก็มานั่ง
ก็มัน ก็
รอให้น้ำเต็มล้นเต็มลิ่งแล้วมาปล่อยน้ำในช่วงที่น้ำเยอะแล้วมันก็เหมือนปีที่แล้วแต่ทำไมเราไม่ลองทดสอบตามกระบวนการของมันเนี่ยมันจะได้ให้ให้เรารู้อะไรล่วงหน้า
อืมถ้า
ค่ะ และในช่วงนี้นะคะ เราก็เปิดโอกาสให้ท่านผู้เข้าร่วมสัมมนาทุกท่านค่ะ ได้ถามคำถามพี่แยมค่ะ มีท่านผู้ร่วมสัมมนาท่านไหนต้องการจะถามอะไรพี่แยมบ้างไหมคะ
มีไหมคะอยากจะ
แล้วเราฟังกันจน
เดี๋ยวจะมี
ถามคำถามพี่แยมด้วยตัวเอง
หลับละ <laughs> พี่ซีเรียสไปปะคะ
เดี๋ยวมีทีมงานส่งไมค์ให้เลยค่ะ
มีไหมคะ?